ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ ขอเชิญญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพได้ดังนี้ ผ้าไตรบวชสามเณรชุดละ500 บาท ทุนการศึกษา 1 ทุน500 บาทอาหารเช้ามื้อละ 4,000 บาทอาหารกลางวัน มื้อละ 8,000 บาท หรือร่วมบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา สนใจร่วมบุญติดต่อสอบถามโทร 096-195-5411 พระอาจารย์มหาทองพูลธรรมเมธี พระธรรมทูตสายต่างประเทศมจร.เจ้าวาดวัดพิกุลเงิน ยินดีต้อนรับ น้องๆหนูๆทุกคนทุกท่าน น้องๆหนูๆมาวัดพระอาจารย์ก็ดีใจ น้องๆหนูๆกลับบ้านไป พระอาจารย์ก็คิดถึง
好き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 愛してる。好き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 一休さん。一休さん。